เพลงก็ร้องของก็ขายนะครับ สวยครับสวย เมาไม่ลื่น
นะคะนอกจากทำเรื่องของเพลงธรรมะยังทำธุรกิจด้วย และอีกทางที่บอกว่าช่วยได้มากในช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือถ้าให้จับกีตาร์ตอนนี้เผลอๆจะไม่พิ้วเท่ามานั่งเนี่ยแหละค่ะ แกะเทปแพะกล่องพัสดุนะคะ จากอาชีพเสริมที่กะทำเล่นๆช่วงว่างจากการงานทำงานร้องเพลง แต่กลายเป็นว่าการขายรองเท้าแตะยางพาราทางออนไลน์แบบนี้ เป็นงานหลักของนักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตเดวิดอินธีค่ะ ที่มั่นคงยิ่งกว่างานเพลงไปแล้วนะคะ ช่วง work from home ที่ผ่านมาได้อยู่บ้านมากที่สุดในชีวิต ก็เลยเปลี่ยนห้องซ้อมดนตรีที่บ้านเป็นโกดังเก็บรองเท้าด้วย ทุกวันนี้มียอดโอนเข้าบัญชีทุกวันมากบ้างน้อยบ้างก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ เพราะถ้าจะพึ่งรายได้จากงานร้องเพลงทางเดียวมีหวังจ๋อยสนิทนะคะ พอมีอาชีพสำรองที่เริ่มทำก่อนโควิดเล่นงาน ก็เลยไม่ช้ำมากค่ะ แม้ช่วงปีใหม่โดนแคนเซิลงานจนเกลี้ยงเหลือเพียงงานเดียวที่จังหวัดเลยนะคะ
ค้าขายว่ามันมั่นมั่นคงกว่าเยอะ เพราะถ้าเกิดเราทำดีๆขยายอะไรดีๆทำให้มันมั่นคงเนี่ยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวเวชสำอางเองรองเท้าเองเนี่ยมัน มันยืนได้มานานมากแล้วก็สามารถทำรายได้ให้เรา พอสมควรถึงแม้มันจะอาจจะมีหนี้บ้างรายได้บ้างมันก็เป็นเงินหมุนนะฮะทั้งธุรกิจก็ธรรมดาแต่ว่าอย่างงานร้องเพลงเนี่ยมันอาจจะได้ช่วงหนึ่งถ้าจะยืนแบบเป็นอาชีพถาวร แบบอยู่กับมันตายกับมันเลยมันคงคงไม่ใช่ขนาดนั้นถึงเวลาวันหนึ่งเราอายุมากขึ้นเราก็ต้องพักคงไม่มีเวลาเดินทางตลอดตลอดไปแบบโอ้ยห้าหกสิบไปยืนร้องเพลงก็คงไม่ไหว
ให้เจ้ากลับไปหาผัวเก่าสากรให้เจ้าได้ย้อนทบทวนเรื่องราวสาใหม่ว่าคบกับอ้ายจริงใจหรือแค่เฮ็ดใส่
เดี๋ยวแฟนเพลงจะสงสัยว่าติดใจอาชีพพ่อค้าออนไลน์แล้วหรือเปล่านะคะ
ผัวเก่าให้เขาเหลือใจ
เคลียร์กันตรงนี้ว่างานร้องเพลงยังรับเหมือนเดิม เอาเพลงใหม่มาอวดแต่ขอร้องในเวอร์ชั่นเพื่อชีวิตค่ะ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นต้นฉบับนะคะ แต่ตัวเพลงทำออกมาสไตล์เพื่อชีวิตตืดๆแบบนี้เป็น อี ดี เอ็ม ด้วยค่ะ เพราะอยากลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีท่อนแรปโชว์ด้วยนะคะ
ใหม่จนเก่าอะฮะ
อี ดี เอ็ม ก็แล้วแรปก็แล้ว
ครับ
เนี่ยแหละค่ะแรปมันๆแบบนี้นะคะ แม้ลูกเล่นใหม่ๆ ช่วยเรียกความสนใจได้จริงในช่วงยุคลูกทุ่งดิจิทัลค่ะ แต่ก็ทำให้นักร้องยุคนี้ต้องแข่งขันทำให้เพลงแหวกแนวไว้ก่อน จนบางทีก็อดเสียดายเสน่ห์เก่าๆของเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะคะ พี่เดวิดเลยวาง plan สำหรับปีนี้ว่าอยากกลับมาทำเพลงลูกทุ่งเพื่อชีวิตสไตล์เดิมค่ะ รวมถึงการทำเพลงธรรมะด้วยนะคะ เอา demo มาโชว์ให้ไทยบันเทิงดูที่แรกเลย บอกว่าอุบไว้ก่อนว่าแต่งเอาไว้แล้วเป็นสิบ สิบเพลงเลยนะคะ ร่วมกับเพื่อนสนิทที่ล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตก ส่วนอีกความฝันที่รอให้ตัวเองพร้อมก็คืออยากทำบทเพลงสะท้อนการเมืองสังคมด้วย เพราะไม่ได้เห็นมานานมากแล้ว หลังจากพ้นยุครุ่งเรืองของเพลงเพื่อชีวิตนะคะก่อนหน้านี้มองว่าอายุไม่ถึงบวกกับภาพลักษณ์ออกแนวสนุกสนุกด้วย พูดเรื่องการเมืองเดี๋ยวแฟนเพลงไม่เชื่อถือจะเบื่อเอานะคะ แต่ตอนนี้ความคิดเปลี่ยนแล้วลองไปฟังกันดูค่ะ
ก็อยากให้มันมีอยู่นะเพราะบางที เรื่องของการเมืองมันก็เป็นเรื่องที่สังคมเด็กๆน้องๆสังคมปัจจุบันที่มันวนเวียนอยู่แล้วเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นชีวิตประจำวันของคนเราก็ได้การเมืองเราต้องเห็นทุกยุคทุกสมัยว่านักการเมืองเป็นยังไงทำชีวิตเป็นยังไงกินอยู่เป็นยังไงโกงกินอะไรยังไงมันควรมันควรที่จะมีคนมาเล่ามาบอกเล่าหรือมาบ่นมาด่าเรื่องพวกนี้บ้างให้สังคมได้ยินให้ได้เห็นว่าเออมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยสมัยก่อนซึ่งมีเพียงพวกนี้ มันยังพอให้ได้เตือนสติว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้อยู่บ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็หายไปเหมือนกันอาจจะไม่มีคนกล้าเล่าหรือเปล่าเพราะว่าการเมืองทุกวันนี้อาจจะน่ากลัวหรือไหมอาจจะพอเล่าปุ๊บโดนหิ้วไปอยู่ตรงไหนหรือเปล่าอะไร
ปีฉลูของเดวิดอินธีนะคะมีประตูบานใหม่รออยู่เยอะเลยทั้งงานเพลงเลี้ยงตัวเองและบทเพลงสร้างสรรค์สังคมไม่เน้นหารายได้ค่ะขณะที่บทบาทนี้ขายเก่งนะคะพ่อค้าออนไลน์บอกว่ากำลังสนุกเลยค่ะขายของทุกสิ่งอันเลยนะคะนอกจากรองเท้าแตะจากยางพาราแล้วมีตะกร้าสานด้วยคุณผู้ชมทำจากกระจูดนะคะสาวๆเห็นบอกชอบ
เออ
ชอบทั้งพ่อค้าชอบทั้งกระเป๋านะคะไอเดียนี้พี่เดวิดบอกว่าอยากช่วยสนับสนุนสินค้าจากชุมชนจังหวัดสตูลด้วยก็เลยเน้นขายไม่เอากำไรเยอะค่ะ ก็ถามนะคะพี่เดวิดบอกว่าผมก็งงตัวเองเหมือนกันว่าผมจะขายดีนะรองเท้าแตะผมขายดีได้ยังไงเนาะแต่เขาทำการตลาดแล้วก็ถามว่าทำไมต้องเป็นยางพาราด้วยพี่เดวิดเขาบอกว่าจริงๆไม่ว่าจะเอาอะไรมาขายก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะช่วยสินค้าชุมชน
อืม
อ่าคราวนี้มันก็จะช่วยไปช่วยเรื่องของเกษตรกรอีกทีหนึ่งก็เลยกลายเป็นรองเท้าแตะยางพาราอย่างที่เห็น
ค่ะ อ่านะคะ